ครับสวัสดีพ่อพ่อแม่ FC หลาอุ๋งอิงสาวน้อยเพชรบ้านแพง FC ช่องทรงชาแนลครับเอา มีญาติโยมมาเรื่อยๆเนาะครับเนาะคนเวียนมากราบหลวงปู่ครับวันนี้วันพุธ ที่ 12 มีนาคมนะครับเนาะเอา
คนทางบ้านเขาพามาโกนหวัง3 เดือนที่แล้วผมขอรายละเอียดจากเขาแล้วครับ
วันนี้ก็ ที่ บุรีรัมย์นะครับเนาะ บ้านใหม่ชัยพจน์นะครับเนาะอำเภอบ้านใหม่ชัยพจน์ ครับ อยู่ใกล้ไปให้กำลังใจ ลาวอุ๋งอิงสาวน้อยเพชรบ้านแพงด้วยครับเด้อครับ วันนี้มาเขตบุรีรัมย์อีกแล้วหลังจากเมื่อคืนร้อยเอ็ด นะครับคืนก่อนนู้นบุรีรัมย์นะครับคืนนี้ก็บุรีรัมย์อีกเอา ฝากพ่อแม่ FC นะครับให้กำลังใจนะครับก็คงน่าจะอะยะ ทุกๆเวทีทุกๆการแสดงนะครับเนาะ ช่วงนี้ก็เริ่มมีพายุ ฤดูร้อนนะครับเนาะพายุลมแรงฝนบ้างอะไรบ้างนะครับก็ฝาก ทุกท่าน ระมัดระวังนะครับเนาะแล้วก็ให้สาวน้อยเพชรบ้านแพงสาวน้อยลำเพลินโชว์ แคล้วคลาดปลอดภัยนะครับได้แสดงทุกงานนะครับโดยไม่มีอุปสรรคนะครับเนาะ ครับ วันนี้ก็ได้มาติดตามกิจวัตรกิจนิมนต์หลวงปู่สุขยโสธโรนะครับหลังจากมาบ้านช่วงเช้านะครับได้มาถ่ายหนึ่งคลิปแล้วก็ได้ ไปประชุมนะครับเนาะ ประชุมเกี่ยวกับกม.หมู่บ้านนะครับเนาะคณะกรรมการหมู่บ้านนะครับหรือวงเล็บว่ากม.นะครับเนาะเอาก็งานในชุมชนนะครับก็ต้อง ช่วย นะครับ ทางด้านกำนันนะครับ งานในหมู่บ้านในชุมชนนะครับก็ ช่วยกันดูแลนะครับเนาะ มีโอกาสก็จะไปถ่ายคลิป วิดีโอลาวอุ๋งอิงนะครับสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับมาให้พ่อพ่อแม่ FC นะครับได้ดูได้ชมครับเนาะ ก็ฝากเป็นกำลังใจกับทางช่องเล็กๆช่องนี้ด้วยนะครับเด้อช่องทรงชาแนลครับ ตั้งแต่นี้เป็นต้นไปนะครับก็จะ ทำคลิปวิดีโอนะครับ ให้โชค กับพ่อพ่อแม่แม่ FC ช่องทรง ชาแนล FC ช่อง ลาอุ๋งอิงนะครับ ส่วนหนึ่งก็จะดู เกี่ยวกับลาอุ๋งอิงนะครับเนาะแล้วก็นำตัวเลขที่ลาได้เอ่ยได้กล่าวนะครับเนาะมา ฝากพ่อพ่อแม่แม่ FC นะครับเนาะ อย่างเช่น17นี่ก็ เอ่ยจากปากลาว่าออกตัวนี้ละเอา อย่างชั่งน้ำหนักนะครับที่ปั๊มน้ำมันช่วงอาทิตย์ก่อนๆนู้นก็ 47.8 นะครับเนาะเอาจำ ตัวเลขไว้เด้อพ่อพ่อแม่แม่ FC เอาให้โชคให้หมาน ครับสำหรับของช่องทรง ชาแนลนะครับก็ จัดไปนะครับ2ตัว29กับ74นะครับเนาะ แล้วก็หลานหน่อยมาบอก99ว่าสั้นโอ้ หลานหน่อยมาบอกเลขเบิ่น99ว่าสั้นเอาผมให้29หลานมาบอก99เอาครับเป็นแนวทาง ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับแล้วก็ ไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงก็ขอให้โชคให้หมานเนาะครับเนาะสลากกินแบ่งรัฐบาลเนาะเป็นสลากถูกต้องกฎตาม ถูกต้องตามกฎหมายนะครับเนาะผิดกฎหมายนะครับตอนนี้ก็มีรัฐบาลก็ จำหน่ายสลาก3ตัว บนเต็งโต๊ดอะไรต่างๆนะครับก็ให้ท่านได้เข้าไป ซื้อไป หาตามช่องทางที่ทางรัฐบาลเขากำหนดมานะครับเป็นแอปเป๋าตังแล้วก็ตามจุดบริการ ต่างๆนะครับเนาะก็ลองสอหากันดูครับครับ
ใช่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 เลย ไปตอนค่ำเด้อตอนนี้มันไปน้องแหละตอนหัวมันไป
โอ้
เพิ่งมานี่นะนั่นดิ
นี่กลับแล้ว
กลับมันคุยกับหลวงพ่อเลยมันก็เลย
สบายดี วันนี้โยมเอาวอเมนมายังมาไปแต่งงานแต่ง
เอามันมาอยู่ตอนนี้มันไปพักผ่อนไปเล่นน้ำงานแต่ง ของฉันได้แล้วของฉันพี่วอนเด่นก็พี่วอนเด่น
โอ้ยเมื่อยเว้ย
โยมมาเนี่ย
หลวงปู่จะไม่มีอะไรไม่เป็นอะไรเลยเนาะครับเนาะ เราจะได้สบายใจ
ก็มันเป็นแบบเป็นอย่าง
มาหาหลวงปู่ไม่เท่าเนี่ย
เขาไปยืนเป็นละขาวฝาเขาเป็นแค่เป็นแมงมุมจ้ะ
ครับเอาก็ไป ล้างปากล้างหน้า <laughs> ครับเอานี่ญาติโยมก็ทยอยมาเรื่อยๆเนาะครับเนาะเอาครับ
รอตรงนี้แหละรอตรงนี้เขายังไม่
เข้ามา
ที่นี่โครงการนั่นเนาะ
เขาเรียกว่าอาเปียกเลยก็ตากไว้ได้ไม่เป็นไรตากไว้นี่เดี๋ยวเขาไปเก็บมีคนเก็บมันว่ากันได้อยู่เขา
ไปชมกลับวันที่ 27 28นี่แหละ
ยังไม่ถึงสงกรานต์
ยังตอนนั้นมันมาตั้ง 5 เดือนแล้ว
เดี๋ยวแต่งานอยากอะไรงานกว้างๆมันเป็นงานกว้าง
เออนั่นแหละนั่นแหละ มึงว่ากันมึงไหน ไล่แตกกันนะกูไปหาตังค์ก่อน กูไม่ขอหรอก
เอามีรางวัล
ก็มีญาติโยมมาอาบน้ำมนต์นะครับเนาะเอา <laughs> หมุนเวียน คนหนึ่งออกคนหนึ่งเข้านะครับเนาะครับเอา บารมีหลวงปู่สุขยโสธโรปกปักรักษาเนาะครับเนาะ เดี๋ยวใกล้วันจะได้สอบถามหลวงปู่ฝันอะไรยังไง <laughs> แจ้งเป็นแนวทางให้กับพ่อแม่ FC เนาะครับเนาะครับโดยมากหลวงปู่ก็จะไม่ค่อยเน้นหรอกเรื่องมูนี่ อาจจะเล่าเป็นความฝันบ้างอะไรบ้างเนาะครับเนาะหลวงปู่ไม่ เน้นให้ลูกหลานเล่นการพนันยังว่าแหละเอาครับ <laughs> ครับเอาคลิปนี้ไลน์นี้ก็ฝากไว้แค่นี้ครับฝากกดติดตามช่องทรงชาแนลไว้ด้วยนะครับเด้อครับ